สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ thaiworldtoy.com ครับเป็นเว็บไซต์จำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับเครื่องบินบังคับวันนี้เรามาแนะนำโดรนคุณภาพสูงครับในราคาประหยัดประหยัดนะฮะราคาเพียง 5,000 ต้นๆเท่านั้นเองฮะแต่คุณภาพของภาพเนี่ยเปรียบเทียบเท่ากับราคาหลายหมื่นทีเดียวตัวนี้เป็นโดรนที่ใช้งานได้ทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นถ่ายที่ดินถ่ายสิ่งปลูกสร้างแล้วก็ท่องเที่ยวนะฮะตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับระยะการถ่ายภาพที่ไม่ไกลนักนะตัวนี้จะเหมาะเป็นอย่างมากนะคุณผู้ชม และมีระบบบินติดตามตัวที่ได้ผลดีมากๆอีกด้วย สามารถบินกลับเองได้เมื่อแบตเตอรี่อ่อนและบินกลับเองได้เมื่อหลุดสัญญาณรีโมท ก็จะมีกระเป๋านะฮะคุณผู้ชมครับเป็นกระเป๋าหิ้วนะฮะภายในนะฮะดูกันก็จะเป็นตัวของโดรนนะฮะที่มีขนาดใหญ่ทีเดียวนะคุณผู้ชมครับนี่ฮะขนาด โอ้ โดรนตัวนี้เป็นโดรนไซส์ใหญ่นะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมที่บินแนว advance ประจนภัยนะครับก็ขอบอกว่าสุดยอดจริงๆนะฮะ ฝาครอบกล้องนะฮะฝาครอบกล้องออกนี่ครับ โดรนไซส์ใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ รีโมทของเขานะฮะ ก็จะเป็นหน้าจอที่ รุ่นใหม่ เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้มีสัญญาณที่แรงมากนะครับคุณผู้ชมครับมีที่หนีบมือถือให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ภายในกล่องนี้ฮะก็จะเป็น กล่องของแบตเตอรี่นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ แอมป์เนี่ยสูงมากนะฮะบินได้ระยะประมาณ 20-30 นาทีด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีเป็น คู่มือมาให้นะครับคู่มือนะฮะสำหรับโหลดแอปพลิเคชันนะครับตัวนี้เป็นแอปนะฮะโดยการส่อง QR code นะครับโทรศัพท์ของคุณผู้ชมเป็นรุ่นไหนนะฮะก็จะมี Android แล้วก็ iOS นะครับก็เลือกใช้ได้เลยครับคุณผู้ชมครับง่ายๆนะฮะแล้วก็คู่มือนะฮะคุณผู้ชมเป็นคู่มือการใช้ตัวรีโมทนะครับนี่ฮะมี ฟังก์ชันอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นภาษาอังกฤษสั้นๆง่ายๆเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมไม่เคยเล่นก็สามารถใช้ได้นะครับ ภายในก็จะมีเป็นสายเคเบิลนะครับรุ่นนี้เป็นเคเบิลนะครับคุณผู้ชมครับ มาให้ทั้งหมด3เส้นด้วยกันนะฮะเคเบิลนี้สำหรับเสียบเข้ากับมือถือนะก็ได้ทุกระบบเลยทีเดียวนะฮะวิธีการใช้งานนะครับเสียบแบตเตอรี่ไปที่ตัวเครื่องนะครับ แบตเตอรี่ก็จะเป็นช่องเสียบให้นะครับ แล้วก็เหน็บตัวมือถือเข้าไปนะครับตัวนี้จะเป็น ที่เสียบมือถือนะครับแล้วก็เลือกสายเข้ากับตัวของมือถือของคุณผู้ชมนะครับด้านหลังจะมีเป็นช่องเสียบให้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้ Wi-Fi นะครับคุณผู้ชมครับตัวใช้ Wi-Fi เนี่ยจะบินได้สั้นนะฮะบินได้ใกล้นะฮะตัวนี้เป็น คลื่น 2.4 เลยนะฮะก็สามารถที่บินได้ถึง3กิโลเมตรจำเป็นต้องใช้สายเคเบิลอย่างนี้นะเพราะว่ากำลังส่งนั้นจะเป็น 2.4 นะฮะเปิดรีโมทนะครับ ไฟขึ้นนะคุณผู้ชมครับแล้วก็เปิดเครื่องนะฮะ กดแช่ไว้นะครับ ก็ เครื่องจะทำงานนะคุณผู้ชมครับ หลังจากนั้นหน้าจอก็จะมีตำแหน่งดาวเทียมขึ้นตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับรอให้ดาวเทียมนั้นติดเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ตัวมือถือนะครับ เนี่ยจะเป็นภาษาพูดขึ้นมานะครับ ตอนนี้ดาวเทียมมีทั้งหมด 13 ดวงนะฮะก็โอเคครับบินได้ กล้องจะเป็นรูป3แกนครับคุณผู้ชมครับ เวลาเราขยับโดรนซ้ายขวาคุณผู้ชมกล้องจะอยู่นิ่ง 90 องศาตลอดนะครับเนี่ยฮะ แม้กระทั่งด้านข้างนะครับเป็น gimbal เนี่ย3แกนทำให้ภาพเนี่ย smooth มากนะครับไม่ว่าโดรนจะอยู่ในตำแหน่งไหนเนี่ยกล้องก็จะอยู่ในตำแหน่งเดิมนะฮะทำให้ภาพนั้นนุ่มนวลมากนะครับคุณผู้ชมครับมีช่องเสียบ memory SD ด้วยนะฮะคุณผู้ชมที่อยากได้ภาพที่มาเต็มเฟรมสูงสุดเนี่ยใช้ memory ตัวนี้นะก็เสียบเข้าไปนะครับคุณผู้ชมครับก็เลือกใช้เอาได้นะครับ ตัวนี้จะปรับกล้องได้ที่ 80 องศานะครับ
GPS model.
เนี่ยฮะตอนนี้เครื่องได้แจ้งว่า GPS หมดแล้วนะฮะเนี่ยปรับ speed ตรงนี้ นี้ถ้า3ตีนี่คือGPS ความเร็วสูงสุดนะฮะนี่ตรงนี้บันทึกภาพนะวิดีโอหรือภาพนิ่งนะครับอันนี้เป็นภาพนิ่งนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นวิดีโอนะฮะเข้าไปที่ตรงนี้ กดวิดีโอนะฮะ นี่ฮะวิดีโอบันทึกเดี๋ยวเราจะลองบันทึกภาพให้ดูนะครับคุณผู้ชมครับ พอรีโมทแจ้งว่า GPS หมดเราก็ทำการ take off ได้เลยครับคุณผู้ชมครับเราจะมาทดสอบครับคุณภาพของ FlyCam 015 นะครับคุณผู้ชมครับว่าคุณภาพจะเป็นอย่างไรนะครับ
ลองทำการบินสูงๆดูนะฮะ
โอ้โหครับคุณผู้ชมครับภาพที่สดใสมากนะครับคุณผู้ชมครับสีสันนี่สดใสมากนะครับตัวนี้กล้องเนี่ยมีความละเอียดถึง6ล้านพิกเซลนะครับ gimbal 3แกนนะฮะให้ภาพที่นุ่มนวลแล้วก็นิ่งมากฮะในขณะที่โดรนขยับตัวเนี่ยภาพจะ smooth ไหลลื่นเป็นอย่างมากครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ถือว่าคุ้มมากในราคาแค่ 5,000 กว่าบาทนะครับ เครื่องจะรายงานสถานการณ์บินนะครับทิศทางลมนะครับตำแหน่งการบินและความเร็วความสูงมาให้เราทราบในขณะที่บินด้วยนะครับ FlyCam 015 ยังสามารถทำเพดานบินได้สูงถึง 120 เมตร แล้วก็รัศมีความไกลเนี่ยได้ถึง 3 กิโลเมตรนะครับ ทำความเร็วได้ถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็สามารถสู้ลมได้ที่ 33 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะการบินนะครับอยู่ที่ 26 นาทีนะฮะ สามารถปรับมุมกล้องได้ถึง 90 องศานะครับคุณผู้ชมครับ และรุ่นนี้นะครับยังพิเศษระบบบินติดตามตัวที่ได้ผลกว่าทุกรุ่น บินติดตามตัวนะครับกดที่กล่องนี้นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวจะลองไปดูนะ เราทำการทดสอบนะฮะบินติดตามตัวนะครับโดยการวางรีโมทแล้วก็โทรศัพท์ไว้ในรถนะครับแล้วก็กด follow me นะฮะโดรนจะทำการเคลื่อนที่แล้วก็ติดตามรถเราไปนะคุณผู้ชมครับเรียกว่าการติดตามเนี่ยได้ผลดีสุดๆเลยทีเดียว นอกจากจะบินติดตามตัวนะครับในแอปก็ยังมีโปรแกรมบินเป็นวงกลมนะครับบินรอบวัตถุให้คุณผู้ชมได้เอาไปเลือกเล่นกันอีกด้วยนะครับถือว่าระบบการติดตามตัวนั้นเป็นไปอย่างดีสุดๆนะครับคุณผู้ชมครับรุ่นนี้ไว้ใจได้นะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะ ภาพที่สดใสอย่างนี้นะฮะราคาแค่ 5,000 ต้นๆเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมที่อยากจะได้ FlyCam 015 นะครับโดรนคุณภาพสูงราคาประหยัดอย่างนี้นะครับใช้งานได้จริงอย่างนี้ ติดต่อกับทางเว็บไซต์ของเราครับตามเบอร์โทรและ ID ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ถึงเวลาต้องกลับบ้านนะครับคุณผู้ชมครับก็ให้กดปุ่ม H นะฮะตรงนี้เป็นรูปตัว H นะฮะกดปุ๊บเข้าไปนะฮะมันจะขึ้นว่า confirm นะฮะเรากด confirm นะครับตอนนี้โดรนก็จะกลับมาเองนะฮะคุณผู้ชมครับจากข้างบนนะฮะ มาแล้ว เครื่องกลับมาลงเองนะเครื่องกลับมาลงเองครับคุณผู้ชมครับโดยที่เราไม่ต้องควบคุมนะฮะนี่ฮะลงอย่างนี้เลยครับ ปึ๊บ